กูวะ
ปอด
ขยันหลาย ต้องออกกำลังที่ได้บ่เมื่อย ไม่ได้เป็นอัมพาต
ทำไมเจ้าไม่ใช้ไม่ช่วยผัวเจ้ายกอ่ะ
ยกไม้ช่วยอยู่ให้แค่นี้กูจะเอามากูจะมาได้จากป่า
ปอด
แม่ใช่กูช่วยยกไง
เออ
มาจากป่ากูจะมาได้ผมให้ช่วยยก
ผัวไม่ได้ไปช่วยเหรอเนี่ย
บ่
โอ้ตายแสดงไม่ช่วยเมียแกบ้างเนี่ย
คอยสั่งเจ้าว่าเอามากระสอบปุ๋ยเลยสั่งซื้อเงินน่ะเจ้าเอาให้
บ่ต้องซื้อแกะแบ่งกันยังอีกร้อยโลพูนจะเอามาให้ป้าแกะอยู่ไม่ต้องไปซื้อ
อืม
ซื้อให้หยัง
แกะแบ่งกันในทูนมีมะเมทูนมีมะขาม แม่มี
แรง
มีแรง
นี่ก็นั่งอยู่ซื่อๆ
<laughs> เออ
ใช่ไหมล่ะ
โลละร้อยแปดสิบนะมะขามตอนเนี้ย
เท่าไรก็ช่างจะหาให้ป้าหยิบ
ผมจะขายสองร้อยห้าสิบนะครับ
คือแล้วแต่เธอเนาะป้าเนาะ
ใครจะซื้อก็ซื้อนะมะขาม
เนื้อมันดีอยู่ด้วยป้า
มะขามเปรี้ยวใช่ไหมเนี่ย
จ้ามะขามเปรี้ยว
เปรี้ยวทุกฝักไหม
มัก เปรี้ยวทุกฝัก
โอ้ถ้าไม่เปรี้ยวคืนเงินใช่ไหม
คืนเงินเลย
อืมใส่บ่ได้
อืม
เนี่ย
อืมสวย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 
สวยไหมคะ มะขามขี้แมวค่ะ มะขามโบราณ
อืมไม่กัดไม่กัด
ต้นไหนต้นนั้นเขาบอกว่า
ก็ไปนั่งในวัด
มะขามนะครับมะขามเปรี้ยว
เอาก็ได้เพราะว่าเขาเป็นป่าอ้อย
นะครับ แม่ก็จะได้งานทำแม่ก็จะได้ไม่เหงานะครับมีมะขามเป็นเพื่อนนะครับวันนี้ยายทูลเอามะขามมาให้แม่ปอก
เฮ้ย ผมนี่เขาคนสวยเลยป้า เป็นรวยเป็นหมื่นเป็น
แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ
นี่ไงประตูป่า
ยายทูลแกไม่ค่อยมีเวลานะครับ ส่วนแม่มีเวลายี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ
เขาสิว่าเอาก่อน
เออไปกล่าว เอาป้าไปเป่าไว้ค่ะ สวยเลยเนาะป้าเนาะ นี่นี่สวย
มีมี อีกหลายไหมนี่
นี่อีกประมาณร้อยโลค่ะ
ประมาณร้อยโลปะนี่กิโลนี่
ไม่รู้
มีอีกประมาณร้อยโลปะ
จะเก็บมาเรื่อยๆ
จะไปเอามาจากไหนจะไปขโมยเขามาเหรอ
ขโมยมามะขามต้นของฉันค่ะ
อยู่ตรงไหนทำไมผมไปไม่เห็น
ในวางป่าอ้อยค่ะ
มันใส่ไว้ยังไง
เหรออืม นี่ใครอยากจะทำซอสนะครับซอส
เนี่ยอายุไอ้มาดนะเนี่ยป้า
อืม
ในยุยมาด
เนี่ย
ต้นมะขามเนี่ยนะ
เออเพราะว่าฉันเพ่ท้องไอ้มาดฉันก็เอามาปลูก
เอ อ อื
อืม
ม
ไอ้มาดอายุเท่าไหร่เหรอ
ไอ้มาดอายุ
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าแสดงมะขามต้นนี้ประมาณสี่สิบกว่าปี
เออ นี่มะขามต้นนี้เอาเม็ดมาจากบ้านนานสนุน
อ๋อ เหรอ
เม็ดมันอะ
อืม
เออ เพทองไอ้มาดก็เอามากินเอามาฝังไว้
อืม เอาเด้อเด้อคันนี้
สิไปซื้อเลขสิบ่นี่
อืม
ได้เลขตัวไหนยายทูล
ได้ ได้ ฝันที่พ่อฝันนะ
อืม
ได้ เก้าหก
เก้าหก
เก้าหกก็เอ ทะเบียนรถฝันทะเบียนรถด้วยแบบว่า
ทะเบียนรถคันไหน
คันใหญ่
คันใหญ่เลขอะไร
มันเจ็ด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 
ฝากเอาทุนซื้อจะหา
เจ็ดหนึ่ง หกโอ้เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเออเจ็ดหนึ่งศูนย์แหละ
แล้วมีหลายเลขแท้
เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็เลขบัญชีโตเนาะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
เออ
อืม
เจ็ดหนึ่งศูนย์กับสี่ตัวตัว
กับ กับเก้าหก
อืม
อืมเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
มันก็สี่ตัว
เลขฝันเก้าหก
อืม
อืมเอาละเด้อบัดนี้ ฝากเขาไปซื้อเลขบัดนี้เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยมันคักเนาะแม่เอาเขียนใส่ปากกาไปเขียนดิบัดนี้เอา
กวนกระต่ายหมาก กวนกระต่ายหมากเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งจดได้บ่
อืม อ่าอ่า
อายุมันเนี่ย
อืม
งานมันวันไหนน่ะพุ่นน่ะ
เออมันคักเลยแม่เรื่องเลขนี่โอ้ย
ขยิมเลยดิ
อืม อ่ะ
ตัวใหญ่ บ่ต้องตัวน้อยอย่าทุนอ่านบ่ออก
อืม
อืม
นั่นเห็นบ่
ไงก็นี่ล่ะ
นั่น พูน สวยด้วยนะ
อืมของแม่ไหม
ป้าได้อะไร
อืม
เก้า ห้าศูนย์
อืม
อืมน้อย
เราบอกว่าให้คอยซื้อให้เจ้าบ่มีจักโต
นี่
อืมคอยก็บ่ได้ซะ
ฉันจะซื้ออันนี้ละอันนี้ลอตเตอรี่นี่แหละ เก้าหกอ่ะ ที่ฉันบอกป้าน่ะ
อืม อืม
อืมแค่นี้ป่ะแม่
อืม
เปิด
ระบุเงินด้วยระบุเงินด้วย วงเล็บกากบาทก่อน